ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ นี่เลยโอ้หล่อมากนะครับผม โรบอคอปคันนี้จัดมากนะครับ เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมจากรถไถเดี๋ยวพามาดูเป็นรถหกล้อบ้างครับ มาอีกแล้วครับผม ฮีโน่เมกานะครับ โอ้ บริจาคทรายนะครับผมมาอีกคันหนึ่งนะครับ โอ้ มีแต่ คันสวยๆทั้งนั้นนะครับผม โอ้ งานบุญ ค่อนข้างที่ใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่ามีรถหกล้อมาเยอะมากนะครับ โอ้ศูนย์รวมรถสวยๆจริงๆนะครับผมสำหรับอำเภอขุขันธ์นี่ มากันเยอะนะครับผมทางบ้านรวดก็มากันหลายคันนะครับ โอ้ เมกา น่าจะได้หลายคิวมากนะครับผมสำหรับ หินปูนทรายเนาะ โอ้ นี่ออกไปเยอะแล้วนะครับผมนี่มาถ่าย ไม่ได้มาถ่ายเป็นคันแรกนะครับผมคันแรกนี่คิดว่าน่าจะถึงวัดแล้วนะครับ ไป โอ้
อุ้ยสายเยอะสาย เอามือโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาน้อง ต้องนะ ต้องนะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เราให้เรา
เจอซีรีส์700นะครับผม โอ้หล่อจัดนะวันนี้นี่ <laughs> ผมถ่ายด้วยนะผมถ่ายด้วย ไปแล้วนะผมซีรีส์700 <laughs> โอ้ ยาวจัดนะครับผม อีกคันแล้วนะครับผม อ๋อ จับทรายนะครับ มาอีกคันแล้วนะครับ โอ้คันนี้เป็นหินนะครับผม มาแล้ว ไม่กล้าอีกคันครับผมโอ้รู้สึกว่าไม่กล้าจะเยอะนะ รถนี่เยอะจัดนะครับผม โอ้ <laughs> รถดำตัวเองนี่จอดไว้บ้านนะครับผม รถดำตัวเองจอดไว้บ้านแล้วก็มาไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะจอดไว้บ้านหรือว่า รถไถมานะน่าจะรถไถนะครับ จอดไว้บ้านแล้วก็ มาหาถ่ายคลิปข้างหน้านะครับผม <laughs> โอ้เต็มกล่องนะครับผม โอ้หล่อจัด คันนี้มาเป็นอิฐบล็อกนะครับผมมาจาก อะไรเนาะนี่น่าจะเป็นบริษัท ใหญ่อยู่นะครับ ลง โอ้ กี่ก้อนนะ 1,600 ก้อนนั่นหรือมั้ง เอ้ารถดูดซ่วมมาเขาได้ป่ะนี่ โอ้ดูดำนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ไปไหนนะ
ไม่เอารถมาบ่
ไม่ได้มาไม่ได้มา
โอ้มาถ่ายแต่คลิปเนาะ
สวยๆทั้งนั้นนะครับผม อ๋อตอนนี้ <laughs> รถตัวเองไม่มานะครับผม
ขอถ่ายรูปหน้ารถหน่อยครับพี่ ขอถ่ายรูปหน้า รถหน่อยครับ
<laughs> โอ้ยาวนะครับ ถ้าไปอยู่ฝั่งโน้นก็จะได้อยู่ใกล้หน่อยนะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่าจะย้อนแสงนะครับ ไปดีกว่านะย้อนก็ย้อนนะครับ ไป โอ้แจ่มๆทั้งนั้นนะครับ ไปสังกัด โอ้ หล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับผม รู้สึกว่ารถจะเยอะจัดนะครับ ไม่หมดสักทีนะครับ ขอบคุณครับบัตตี้ครับผม เอานะครับโอ้
โอ้ดังตู้มาโอ้ของป้อง ก็ไล่
โอ้ เยอะจัดนะครับผม เอานะครับผม